ช่วงบอลโลกฟินเวอร์
วันนี้เราจะมาลองทำนายผลกันนะครับ ว่าเจ้ากระต่ายน้อยเนี่ยเขาจะเลือกเชียร์ทีมอะไร
ถูกต้องนะฮะ
น้องกระต่ายทายบอลของเรานะครับ ดูว่าคู่แรกเขาจะทายว่าบราซิลหรือโครเอเชียจะชนะนะ
เออ เออนะฮะ
อ่าเราจะมีพื้นที่สนามฟุตบอลนะครับ แบ่ง สอง ด้านเป็นบราซิลฝั่งหนึ่งและก็โครเอเชียฝั่งหนึ่งสามสิบ
ครับ ฝั่งหนึ่ง
วินาที กระต่ายหยุดที่ทีมชาติอะไร ทีมชาตินั้นชนะค่ำคืนนี้
เออ
เป็นการทายบอลของเจ้ากระต่ายน้อย ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ
ฮะ มาเลยฮะ
มา
โอ้โหอันนี้จริงจังเลยเนี่ย
เอาละครับเราปล่อยลงไปแล้วครับ เริ่ม สามสิบวิจับเวลาไปด้วยนะครับ
โอ้ไปโครเอเชียแล้วพี่โครเอเชียแล้ว
โอ้ครึ่งแรกครึ่งแรกวิ่งไปทางฝั่งโครเอเชียกันเลย
แล้วโครเอเชียครึ่งแรกนี่มาเลย
มาเลยลูก้าโมดริชลูก้าโมดริชลากบอลเข้าไปยิงบราซิลถล่มเลยเออ
มา โอ้โหนี่ วนเวียนอยู่โครเอเชีย
ครับ
วนเวียนอยู่โครยี่สิบวิแล้วนะฮะ
ผ่านไป สิบหก วินะครับกระต่ายยังอยู่ฝั่งโครเอเชียอยู่นะครับ
ไปที่อัฒจันทร์
แล้ววิ่งกลับมาครับ
ไปบราซิล
โอ้เจ้ากระต่ายน้อยกลับมากลางสนามและกระต่ายน้อยยังปีนอยู่
เอ้ย เอ้ยต้องกลางพี่ตอนนี้
สิบวิสุดท้ายเจ็ดหก
แปดเจ็ด
มาบราซิลแล้วครับมาบราซิลแล้วมาบราซิลแล้วมาบราซิลแล้วครับทุกท่านครับสามวิสุดท้ายสอง
มาบราซิลแล้ว
หนึ่งหมดเวลา
อ๋อ เอานะฮะกระต่ายทายผลของเรา
สรุปสิครับ ครับผม
ทายว่าคืนนี้นะครับตีสามนะฮะบราซิลนะฮะจะมีชัยชนะเหนือโครเอเชียนั่นเอง
ครับ โอ้โห
คืนนี้
น่ารักมากครับ